ช่วงนี้นะคะเป็นวันหยุดยาวของชาวจีนหรือว่า Golden Week ประกอบกับการเปิดฟรีวีซ่าทำให้ชาวจีนจำนวนไม่น้อยนะคะเลือกมาท่องเที่ยวในประเทศไทยค่ะเหตุการณ์เมื่อวานนี้จะส่งผลกระทบกับการท่องเที่ยวของพวกเขามากน้อยแค่ไหนคุณธรณินทร์เทพวงศ์ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปสำรวจค่ะ คุณธรณินทร์คะนักท่องเที่ยวมีความกังวลมากน้อยแค่ไหนอย่างไรคะ
คุณนริศราครับมีหลากหลายความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับบางส่วนก็กังวลจนต้องเปลี่ยนแผนเที่ยวกระทันหันอีกด้านหนึ่งก็ยังคงมีความเชื่อมั่นและก็ยังคงจับจ่ายกันตามปกติครับ ช่วงเย็นที่ผ่านมาผมไปสำรวจพื้นที่บริเวณสยามซึ่งมีห้างและร้านค้าเป็นหนึ่งในจุดหมายของนักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับโดยเฉพาะชาวจีนซึ่งมีรีวิวแนะนำให้มาเยือนจุดนี้บรรยากาศยังคงมีผู้คนเข้ามาเดินกันแต่ดูบางตากว่าปกติครับโดยจุดทางเข้าหลักของห้างสยามพารากอนมีเจ้าหน้าที่ตรวจค้นกระเป๋าที่เข้มงวดมากขึ้น ชาวจีนกลุ่มนี้เพิ่งเดินทางมาถึงไทยในวันนี้นะครับเป็นวันแรกเล่าว่าได้ทราบผ่านทางโซเชียลมีเดียก่อนมาถึงก็มีความกังวลและอยากจะเลื่อนแผนการท่องเที่ยวไปก่อนแต่ว่าจองที่พักและเที่ยวบินไปแล้วจึงต้องมาตามแผนเดิมครับ
然后参观一下这边的佛教文化。
ชาวจีนคนนี้เล่าว่าพวกเขามาจากเซินเจิ้นมาตรงจุดนี้เพื่อถ่ายรูปเช็คอินด้านนอกเท่านั้นจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจึงตัดสินใจไม่เข้าไปในห้างและไปสถานที่อื่นแทนครอบครัวของพวกเขาก็กังวลเช่นกันครับส่วนหนึ่งมาจากภาพยนตร์ดังในจีน ขณะที่ชาวอเมริกันคนนี้ให้ข้อมูลว่ามาอยู่ที่ไทย3 เดือนแล้วนะครับติดตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้นผ่านสื่อออนไลน์เขาให้ความเห็นว่าทางห้างควรมีการรักษาความปลอดภัยที่เข้มงวดขึ้นในทุกประตูทางเข้าห้าง
今天是第二天，然后我们一共的话要玩4天。
นักท่องเที่ยวคู่นี้มาจากฮ่องกงครับเพิ่งเสร็จจากการช้อปปิ้งวันนี้เป็นวันที่2ในการมาเที่ยวไทยได้ติดตามข่าวจากเว่ยป๋อสื่อโซเชียลของจีนทั้งสองคนบอกว่าไม่กังวลมากนักเกี่ยวกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นยาก เช่นเดียวกับเนื้อหาในภาพยนตร์ No More Bets เป็นเพียงสิ่งที่เกิดขึ้นในหนังแต่ก็เลือกที่จะไปสถานที่ยอดนิยมเท่านั้นและเลี่ยงการไปพื้นที่เสี่ยงครับ ถนนบรรทัดทองเป็นอีกหนึ่งจุดที่นักท่องเที่ยวจีนเดินทางมาเลือกรับประทานอาหารเย็นตามร้านต่างๆจำนวนมาก ร้านอาหารบางร้านก็มีป้ายภาษาจีนอำนวยความสะดวกในการสั่งอาหารยิ่งมืดก็ยิ่งคึกคักนะครับสอบถามพนักงานร้านซูเปอร์มาร์เก็ตสินค้าจากจีนเล่าว่าเมื่อวานนี้มีนักท่องเที่ยวบางคนทราบข่าวแล้วเลือกที่จะเดินทางกลับประเทศทันที ขณะที่ชาวจีนคนนี้เขาทำงานในกรุงจาการ์ตาของอินโดนีเซียครับมาเที่ยวที่ไทยแล้วหลายครั้งบอกว่าไม่ได้กังวลมากครับ
有一点点防范，是不是说
เขาเล่าว่าอาจจะต้องระวังตัวเองมากขึ้นแต่ประเทศไทยมีความปลอดภัยระดับหนึ่งอยู่แล้ว
突然出现一个人，然后可能会打击到我们，因为那个人我们看新闻说那个人是无差别射伤的，
เขาแนะนำให้ไปสถานที่ที่คนนิยมไปมากกว่า
所以也死了好。
国的枪支大概是泰国人口的1/7。那么我们看另外一个数据。
ชาวจีนคนนี้ให้ความเห็นอีกมุมว่าสื่อไม่ว่าของไทยและจีนไม่ควรเปรียบเทียบกับเหตุกราดยิงในสหรัฐเขาเคยอยู่ที่สหรัฐมา4 ปีในไทยมีการเข้าถึงปืนที่น้อยกว่าสื่อสร้างความกังวลให้กับประชาชนมากเกินไป บริเวณสี่แยกซอยจุฬาลงกรณ์ 16 ตรงนี้นะครับมีร้านอาหารตั้งอยู่ติดกันอย่างหนาแน่นครับในช่วงค่ำแบบนี้ก็ยังคงมีชาวต่างชาติโดยเฉพาะชาวจีนมาอย่างต่อเนื่องครับ นี่เป็นสถานการณ์1วันหลังจากเกิดเหตุนะครับก็มีหลากหลายความคิดเห็นเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในห้างพารากอนซึ่งก็ต้องติดตามกันต่อไปครับว่าผลกระทบที่เกิดขึ้นนั้นหรือว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้จะส่งผลต่อการมาเที่ยวของชาวจีนมากน้อยเพียงใดครับคุณอริศราครับ
ขอบคุณคุณธรณินทร์ค่ะ